ยางไต่นึ่งอยู่ได้ก็ครับ
มันบออกเลยครับ
ยางมันไต่นึ่ง
ครับก็ห้องยางสายหนึ่ง ตั้งเหนือก็ห้องยางสายหนึ่ง
แล้วป้อนยังไงต่อ
ก็เอาปุ๋ยตัวนี้มาใส่นะครับ มันเริ่มออกขึ้นมานะ
อ๋อ
ตัวนี้มาใส่เริ่มออกขึ้นมาแล้ว
นี่ก็ปีที่สามแล้วครับเนาะ
ครับปีที่สามแล้วครับ
เอาสีกี่กระสอบ
ตอนแรกยางป่อไต่นึ่งก็กรีดบ่ออกเลยเนาะ
ถือว่า ฮะ
กรีดบ่ออกเลย
บออกเลยครับแถวนั้นบออกเลยนะสี่ห้าต้นมันบออกเลยนะ
อืม
อืม
แล้วที่นี่แหมที่มันแหมเจ้าของมากรีด
แล้วป่อเอาปุ๋ยตัวนี้ใส่มัน
มัน
น้ำยางเราออกเลย
ออกครับ ผลยางมันออกทุกต้นเลยนะครับนะ
อ๋อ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 
เที่ย มาปีแรกมันจะบอกเริ่มบอกให้ออกแล้วที่ตอนนั้นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะเราอยู่เนาะ ที่นี่เรื่องเปิดเอาปุ๋ยนี่มาให้ลองใส่พอดู ผสมกับยูเรียกระสอบ
อืม เดี๋ยวลดต้นทุนเยอะ
ตอนนี้สี่กระสอบ
ลดต้นลดต้นทุนเยอะเลยเนาะ
ครับ
ตัวก่อนเขาใช้
มันเป็นปุ๋ย นี่ดินก็แต่ครับ
ปรับสภาพดิน
ปรับสภาพดินด้วย
ใช่ใช่
ตอนป่อยางไต่นึ่งนี่ป่อแกล้งได้กับมาหาย
แกจะได้ก็บ่หายนะครับ
อืม
เรื่องแกจะได้ก็บ่หาย
จะมาเจอตัวนี้
ครับ
พอใจครับป่อใจปุ๋ยตัวนี้
เข้าใจครับ
พอใจเนาะ
ครับ เข้าใจมากเลย
โอเคขอบคุณครับ
จะพ้นขีดก่อนแล้วนะ พอจะซ้อไปเลยละ
เดี๋ยวเปียก
มันบ่ฮู้มันจะ
เดี๋ยวเปียกที่แรกเปียกเปียกก่อนร้องเอาเอามาใส่ที่แรกเอามาใส่สายนึ่งก่อน
ออกจะได้ เออแล้วที่นี่ เอามาใส่สายนึง กลับคืนขึ้นมาหมดเลยครับ
อ๋อตอนแรกเจ้าไม่อย่าทิ้งละเมาละต้นยางนี่
เจ้าเก่าจะบอกเลยครับผู้คนที่กรีดก่อนนะ
ครับ
จะบอก ซ้อไปเลยอ่ะ คนที่สายนึงเขาบอก
แต่นึ่งนักกับป่ะ
โอ้เป็นแม่สาวกว่าต้นนะครับ
อืม
สาวกว่าต้น
เขายอมทิ้งอ่ะเนาะ
น้องทิ้งเขา <laughs> บอกกรีดเลยผมมัดก๊อกทิ้งเลย
<laughs> ก็เลยเอาธันเดอร์ไปใส่ปิ๊กคืนมาแหม
เออเราลองใส่พอว่าคนเรื่องพอลองใส่พอรู้เลย ทีนี้ลองใส่พอผมลองกรีดพอผมมันออกเนี่ย
อืมน้ำยางออก
ถ้ามันออก
ออกเหมือนปกติกับยางที่แบบไต่นึ่งก็
จะเป็นเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนใหม่ๆก็มันก็ค่อยๆออกไปแล้วก็ ปีแรกค่อยๆออกไปแล้วที่นี่ มาใส่ปีนี้มันออกนักนี่ครับ
อืม
สี่สามสี่เมตรก็ออกแมตจะเต็มเลยครับ
เต็มก๊อกแล้วเนาะต้นยางขนาดเนี้ยครับป่ะ
ก็ ก็โลครึ่งครับ
ต้นยางป่อนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
สาว แม่สามสิบปีแล้วก็ครับนี่
อืม
ต้นยางแก่แล้ว
ครับ โอ้ดีใจตัวเปล่า
เช้ากว่าปี
ที่มันแก้ปัญหาให้ปอได้เนาะ
ครับครับ
ครับครับครับ ปอใจมาสามปีรอดรวด
สามปีรวดเลยครับ
ได้ใจตลอดไปเนาะป่ะเนาะ
ได้ตลอดไปครับ
ครับครับครับ ยกนิ้วมันครับครับทันเดอร์นี่ยกนิ้วมันครับสุดยอดเนาะโอ้
สุดยอดเลยครับ
ครับครับ
ปุ๋ยมาช่วยนี่กันเนาะ
ครับผม
อ่าป่อใจปุ๋ยทันเดอร์นี่เป็นได้พ้องครับป่อเล่าให้ฟังเนาะ
เหมาะเลยครับ เหมาะเลย
ใจมากี่ปีละ
เกือบสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วเนาะ
ครับ
สวนอยู่อำเภออย่างครับ
อยู่อำเภอภูเพียงครับ
ภูเพียง อ่าเริ่มแรกที่เอาทันเดอร์มาใจเนี่ยมันเป็นได้พ้องป่อลองเล่าผมฟังเนาะ
มันที่แรกมันบ่ออกครับ
น้ำยางมาใครออกกะ
แล้วที่นี่ผมเอามาใส่แล้วก็คือมัน รู้สึกขึ้นมาน่ะมันออก
เออน้ำร้อนน้ำแรงไหลดีเนาะ
ครับน้ำยางไหลดีครับกลับมาออกครับ
อืม
กรีดสี่สามสี่เมตรอะเริ่มเต็มแล้วเต็มเอาแล้วครับ
เออ
เปลี่ยนกรีดไปมันต้องหมอออกเลยขาวเส้นยันมันพอห้อยกรีด
ครับเออเขาไม่มีเก่าเนาะ
อ่าลองลองเตียวเอาลองเตียวไปพอต้นอื่นแล้วอ่ะ
นี่ของเก่าเขา
ดูดูหอยกรีดมานะครับ
ครับ
ก่อนที่อย่าใส่ทันเดอร์นี่มันกรีดบ่ออกครับป่ะ
ครับ
มันอย่างเป็นอันหา
บ่ฮู้ครับผมก็บ่ฮู้นะครับน้อง ก็ที่นี่ผมเรียกมันเปลี่ยนปุ๋ยเอาปุ๋ยตัวนี้มาใส่ครับ ผสมก็มันปุ๋ยยูเรียผสม
ครับ
ต่อสี่แกน
อืม
ต่อสี่แกนแล้วที่นี่มัน ผมทดลองกรีดพอขึ้นกรีดสูงพอนะครับหน้าหน้าหมูนี่มันหมูมีที่กรีดแล้ว
ครับ
ก็เลยขึ้นกรีดสูงพอ มันคือออกเลยครับนี่
อืมออกดีเนาะป่ะเนาะ
ครับผมครับ
ออกดีต่อเนื่องไหลต่อเนื่อง
ไหลต้นเนี่ยครับ ไหลต้นเนี่ย
น้ำยางได้
สามสี่
ข้นดีก่อได้น้ำหนักก่อ
คนดีครับ ได้นักครับ ได้นักขึ้นมา
อืม พ่อเลี้ยงเปิ้นเป็นไผนี่
คนเรื่องเปียกครับ
อ๋อเปิ้นเปิ้นเป็นหยังครับ
เป็น เป็นเท่าแก่สวนนี่นะครับ
เป็นประธานสหกรณ์ยางก่อ
ครับเป็นประธานสหกรณ์ยางที่บ้าน อันเนี้ยบ้านตุ่มน้อยหนองบัวนี่นะครับ บ้านหนองบัว
อ๋อ สวนเปิ้นมีกี่กี่ต้นครับยางนี่
ผู้หลายครับเป็นสาวกว่าไร่นะครับ
สามกว่าไร่เนาะ
ครับ
ปอใจมาสามปีละ
ครับผม
แล้วสังเกตดินเหรอดินดีก่อ
ดินดีครับ ผมใส่แล้วที่ผมตัดหญ้ากบเลย
อืม
ขึ้นใบลงมาแล้วก็ปุ๋ยมันจะลงหลุมก็
ครับ
ที่นี่ฝนตกก็ป๊บมันก็ คิดได้เลยนะครับ
ปีนี้ปอใส่ยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
ทันเดอร์เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
ใส่ตัวนี้ก่อน
หลังจากให้ใช้ทันเดอร์มาสามปียางไหลดีตลอดเลย
ครับสุดยอดเลยครับ
อืม
อย่างไรดี
คุณภาพยางก็ดีตัว
ครับ ไปขายกลุ่มเลยผมมีไข่เตี้ย
อืม
โอ้ตี้เลย
แล้วส่วนแถวนี้เปิ้นใจตัวเฮามีก่อ
มีครับผลของผู้เลี้ยงเปียกนี่ใจหมดกับลูกน้องเป็น สิบกว่าคนครับข้างในแถวในนี่ใจหมดครับ
แล้วถ้าบ่ใจส่วนบ่เลี้ยงเปียกเรามีใจก็ตัวเฮาก่อ
ก็บ่ฮู้นะครับ
บ่ฮู้เนาะ
ครับ
อ๋อ ครับครับ
ผมบ่ได้ไปแอวส่วนเขา
โอเคครับครับ
เออใช่